สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเข้ามาแปลงทุเรียนเล็กแปลงนี้นะครับ ไม่ได้เข้ามานานเลย สาเหตุตรงที่ว่าทำไม่ทันหรอกครับ ทำแต่เพียงผู้เดียว แล้ววันนี้สภาพบรรยากาศ ก็ตอนกลางคืนก็มีลมหนาวหรือว่าความเย็น แล้วทีนี้ตก ตอนสายๆมาเกิด ร้อนซะงั้นพี่น้องโอ้ปรับตัวยากจังเนาะ แล้วเดี๋ยวทุเรียนเราจะเป็นเช่นไรโอกาสที่เขาจะเกิดใบแก้วหรือใบไหม้ในทุเรียนได้นะครับพี่น้องครับเอาวันนี้กับผมเองก็จะตามงานมาป้องกันเราต้องเติมล่วงหน้านะครับสำหรับ ปุ๋ยยาที่จะไปป้องกันให้ไม่ให้เขาเกิดใบแก้วหรือใบไหม้สำหรับผมเองจะใช้ยาตัวไหนนี้ก็ต้องขอขอบอกนะครับว่าผมจะใช้ตัวที่ ที่สวนผมใช้อยู่ก็คือ เอาจะทำลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างครับจะทำลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างนะครับ <laughs> เอาเอาบอกกันตรงๆเลยเนาะ เป็นของบริษัทโซตาร์ครับ อ่าเป็นโฟแม็ก สังกะสีเจ็ดร้อย ก็เอาเอาพูดง่ายๆเลยติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าโอ้คงไม่ติดแล้วเนาะเพราะเราก็โฆษณาให้เขาเอาก็เห็นว่ามันดีถึงบอกต่อตอนนี้ เราจะเติมธาตุสังกะสีเพื่อไปยับยั้งไม่ให้เขาเกิดใบแก้วหรือใบไหม้แต่ ถ้าเรามาคุยกับใบทุเรียนของเราแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นโอ้โหพี่น้องเอ๋ย เป็นเช่นนี้ก็บอกตามตรงละครับ ขาดธาตุอาหารเยอะเลยถ้าเป็นมนุษย์ก็บอกว่าผมหิวแล้วผมไม่ได้กินธาตุอาหารมานานแล้วโอกาสที่จะเป็นโรคขาดธาตุอาหารมีเยอะในเมื่อเราเติมธาตุสังกะสีไปป้องกันใบแก้วใบไหม้แล้วเราก็ให้อาหารร่วมไปด้วยเลยครับอ้าว อาหารอะไรเล่าวันนี้ผมก็เติม สูตรเสมอทางใบในเมื่อเขาแตกใบอ่อนมาผมก็เติมสูตรเสมอทางใบไปครับแล้วอะไรอีกล่ะก็จุลธาตุจุลธาตุไอ้ตรงนั้นก็คือธาตุอาหารรวมแล้วล่ะครับพี่น้องครับท่านก็จัดลงไปไม่ใช่ท่านเนี่ยผมจัดลงไปแล้วที่ขาดไม่ได้ล่ะครับวันนี้อะครับพี่น้องวันนี้ก็คือเอาครับเฟียไฟไลแดงมาช่วงหน้าหนาวนี่แหละครับเฟียไฟกับไรแดงไอ้ศัตรูตัวฉกาจของใบทุเรียนก็ช่วงณเวลานี้แหละถ้าท่านป้องกันไม่ได้ไรแดงเข้าก็บอกตามตรงนะครับใบเหลืองหงิกงอร่วงหล่นบางต้นโกนเลยครับ หล่นหมดครับพี่น้องถ้าป้องกันไม่ทันเราก็เอายามาป้องกันเสียอ่า สำหรับวันนี้ผมเน้นไปที่นะครับเน้นไปที่ไอ้ธาตุสังกะสีนี่แหละก็ต้องขอบอกนะครับสำหรับวันนี้ผมเน้นไปที่ธาตุสังกะสีครับอ่าสำหรับตัวอื่นๆก็เป็นตัวช่วยแค่นั้นเองอ่าเราป้องกันป้องกันไว้ ถ้าเป็นใบแก้วใบไหม้ขึ้นมาแล้วก็บอกตามตรงนะครับโอ้โหเราจะเสียโอกาสไปอีก สองถึงสาม เดือนเลย กว่าจะได้มาอีกหนึ่งครั้งก็ช่วงนี้ก็สภาพอากาศเป็นเช่นนี้หนาวร้อนอ่าเราก็ต้องไปปรับอุณหภูมิในต้นเขาก็เติมธาตุสังกะสีนี่แหละลงเขาไปช่วยอีกได้ช่วยได้อยู่ระดับหนึ่งก็ว่างั้นเถอะครับ นี่ครับ อ่าแปลงนี้ ก็มีอายุ กี่เดือนแล้วนี่ อ่าบอกตามตรงกันเลยนะครับว่าสงกรานต์ ครบสองปี ถามว่าโตไหมตอนนี้มันก็กี่เดือนแล้วนี่กว่าจะถึงสงกรานต์ โอ้ก็ตอนนี้ก็หนึ่งปีกับอีกเจ็ดแปดเดือนเนาะ หนึ่งปีกับอีกเจ็ดแปดเดือนก็อยู่ได้ลักษณะนี้ถามว่าพึงความพอใจสักเท่าไหร่นักสำหรับแปลงนี้อ่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้ความพึงพอใจได้แค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวเพราะสาเหตุตรงที่ว่าเขาโตช้าสักหน่อยอ้าวในเมื่อโตช้าสาเหตุอะไรทำไม่ทันครับ <laughs> ทำไม่ทันในเมื่อทำไม่ทันอะไรก็เกิดโรค ตามมา ศัตรูพืชก็ตามมาก็นี่แหละครับพี่น้องก็ถึงว่าการทำทุเรียนถ้าต้องมีเวลาเอาใจใส่ดูแลเขาด้วยนะครับลักษณะเช่นนี้ถ้าผมทำไม่ทันโอกาสที่เพลี้ยไฟหรือไรแดงจะเข้าถ้าเข้าแล้วก็บอกตามตรงกับใบกูดใบหงิกใบงอถ้าผมไม่มามาป้องกันเขาเรื่องใบแก้วโอกาสที่จะเป็นใบไหม้ใบแห้งมันก็มีนี่แหละครับพี่น้องก็ถึงบอกว่าต้องต้องเอาดูแลใจใส่เขาสักหน่อยนะครับอย่าไปปล่อยปละละเลยเลยครับพี่น้องครับ แล้วณช่วงเวลานี้สำหรับการให้น้ำที่สวนมันก็ช่วยอยู่ได้ลำดับหนึ่งอตอนนี้ผมอยู่มีแค่แค่หัวเหวี่ยงเดียวนะครับผมปลูกสองต้นแต่เวลาผมให้น้ำผมยืนอยู่จุดนี้เกือบสี่เมตรนะครับห่างจากลำต้นของเขามาห่างจากหัวเหวี่ยงสติงเกอร์มาเกือบสี่เมตรนะครับแต่ให้น้ำถึงจุดนี้เลยแต่ถ้าใครปลูกระหว่างแปดเมตรนะครับร่องกลางแปดเมตรหัวน้ำหัวสติงเกอร์ถึงกันหมดเลยสรุปแล้ว เราให้น้ำให้ที่สวนของเรามีความชื้นเพื่อ เพื่ออะไรครับเพราะอนาคตข้างหน้า แดดจะร้อนมาก ดินหรือพื้นที่ของเราจะมีความแห้งแล้งโอกาสที่ทุเรียนของเราก็อุณหภูมิก็บางปีก็สี่สิบองศานะครับจุดนี้เมื่อปีที่แล้วสี่สิบองศาแต่เราสามารถป้องกันใบแก้วได้ตรงที่ว่าเราก็เติมล่วงหน้าอยู่ในลักษณะเช่นนี้แหละครับพี่น้องแต่ถ้าไม่เติมล่วงหน้าโอกาสก็ไม่แน่นะครับแล้วทีนี้เราก็ให้น้ำเข้าไปช่วยทำให้เกิดความชุ่มชื้นในสวนของเราก็ให้มีความชื้นในดินได้สูงขึ้นก็ไม่ใช่ว่าให้ต้นแฉะนะครับเพราะทุเรียนไม่ชอบแฉะนะครับเขาชอบชื้นนี่ครับอยู่ลักษณะเช่นนี้นะครับน้ำก็มีส่วนช่วยนะครับพี่น้องครับ บางท่านก็บอกว่าผมอยู่ทางภาคอีสานผมทำตามท่านเลย ก็ไม่ประสบความสำเร็จก็ถึงบอกว่า อ่าท่านต้องไปใช้เทคนิคที่สวนของท่านนะครับแนวทางปฏิบัติท่านเอาแนวทางไปปฏิบัติได้แต่ท่านต้องไปใช้เทคนิคของท่านนะครับไม่ใช่ว่าท่านดูผมวันนี้ แล้วท่านก็ไปทำตามผมโอกาสที่สวนของท่านจะเกิดการเสียหายได้ มีนะครับอย่านะครับพี่น้องครับผมถึงบอกย้ำอยู่ตลอดเวลา ท่าน ก็ไม่ต้องมาศึกษาที่ผมเสียแต่เพียงผู้เดียวไอ้นี้ ไม่แนะนำนะครับท่านอาจจะไปดูโซเชียลที่อื่นบ้างไปดู ท่านอื่นบ้างเอาแนวทางของท่านไปใช้กันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละครับแต่เอาเทคนิคแต่ละส่วนไปใช้ไปปรับปรุงที่สวนของท่านอันนี้คือพูดกันตรงๆเลยนะครับว่าผมทำเช่นนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นผลดีเสียทุกอย่างเสมอไป อาจจะมีการเกิดความเสียหายที่สวนก็ได้นี่แหละครับพี่น้องครับก็ถึงบอกว่าเราต้องใช้เทคนิคที่แตกต่างกันออกไปก็ขึ้นอยู่กับภูมิศาสตร์ภูมิภาคหรือจุดสวนของท่านตั้งอยู่ณที่ใดณเวลานั้นนั้นอาจจะภาพอากาศไม่เหมือนกันหรอกครับพี่น้องครับอ้าว ตอนนี้สภาพทางภาคตะวันออกก็เขาก็ติดลูกแล้ว ทางภาคอีสานก็บางพื้นที่ก็ยังไม่ติดแต่บางพื้นที่ก็ติดอ้าวมันเป็นเช่นนั้นครับพี่น้อง เมื่อสมัยแต่ก่อนนี้ทางภาคตะวันออกนี้ทุเรียนจะติดลูกหรือออกดอกก่อนทางภาคอีสานครับ แล้วก็ออกก่อนทางภาคใต้แต่ทุกวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ อ้าวถามไปทางศรีสะเกษทางศรีสะเกษว่าผมก็ติดดอกเหมือนกันครับผมก็ได้ลูกเหมือนกันครับถามไปทางสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชอ้าวเหมือนกันสรุปแล้วทุกวันนี้ปีนี้ ทุกภาคออกมาพร้อมๆกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องไปลุ้นเรื่องราคานะครับแต่การขายทุเรียนนี้ก็ต้องข้ามเขตกันก็ไม่ค่อยสักได้สักเท่าไหร่นักไม่ใช่ว่าจะเอาทางทุเรียนทางระยองแล้วเอาไปขายแล้วก็บอกว่านี่คือทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษท่านอาจจะถูกจับได้นะครับพี่น้องก็อย่าไปว่ากันเลยนะครับเพราะทุเรียนศรีสะเกษก็มีแบรนด์เป็นของเขาเองแล้วเป็นทุเรียนภูเขาไฟที่ปลูกอยู่ตรงถิ่นภูเขาไฟจุดจุดนั้นไอ้ก็หมอนทองนั่นแหละครับพี่น้องครับพันหมอนทองแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าเขาเกิดการพัฒนาสายพันธุ์ไปถึงไหนแล้วอาจจะเป็นหมอนภูเขาไฟหนึ่งภูเขาไฟสองภูเขาไฟสามก็ไม่แน่นะครับตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปศึกษาจุดนั้นนะครับแต่ไอ้ที่ทุเรียนเมื่อ สี่ ห้า หก ปีสิบปีที่แล้วก็หมอนทองนะครับถิ่นภูเขาไฟครับพี่น้องครับแต่ละพื้นที่ก็เรียกไปตามถิ่นฐานบ้านเกิดว่างั้นเถอะครับพี่น้องเอานี่ครับสรุปแล้วก็ อยู่ในเช่นนี้อ้าว สรุปเลยครับพี่น้องครับอ้าวสำหรับสวนผมนะวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมมาเติมธาตุสังกะสีเพื่อไปยับยั้งไม่ให้เกิดใบแก้วใบไหม้ในทุเรียนได้ลำดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างมันคาดการณ์ไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ